พายุดีเปรสชันยางิแม้จะอ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงนะคะที่บริเวณประเทศเวียดนามตอนบนอย่างที่คุณพานุพงศ์รายงานไปแต่ว่าในส่วนของบ้านเราที่ได้รับผลกระทบก็คือภาคอีสานอย่างบึงกาฬเนี่ยฝนตกลงมาหนักค่ะน้ำท่วมหลายจุดในเขตตัวเมืองโดยเฉพาะพื้นที่ลุ่มต่ำเกิดน้ำท่วมซ้ำซากบริเวณถนนบำรุงราษฎร์หน้าตลาดสดเทศบาลเมืองบึงกาฬมีน้ำรอการระบายสูงถึง50เซนติเมตรเจ้าหน้าที่เทศบาลขอความร่วมมือนะคะด้วยการนำป้ายไปตั้งแจ้งเตือนประชาชนให้ช่วยกันขับรถเบาๆนิดนึงป้องกันน้ำไหลเข้าบ้านเรือนค่ะด้านเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอเมืองบึงกาฬก็เตรียมพร้อมเก็บข้าวของสำคัญขึ้นที่สูงป้องกันความเสียหายถ้าฝนตกหนักลงมาซ้ำอีกเช่นเดียวกันนะคะกับที่ถนนเจ้าแม่สองนางหน้าโรงพยาบาลบึงกาฬถนนปราสาทชัยรอบๆตลาดสดเทศบาลเมืองบึงกาฬค่ะพบว่าจุดนี้ก็มีน้ำท่วมขังรอการระบายเช่นเดียวกันถ้าไม่มีฝนตกมาเพิ่มระดับน้ำน่าจะลดลงกลับสู่สภาวะปกติทั้งนี้นะคะก็ขอให้ประชาชนในพื้นที่ดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากและฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้ค่ะโดยเฉพาะจุดที่เป็นพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านรวมไปถึงพื้นที่ลุ่มด้วยค่ะ
ก็ยังเป็นอิทธิพลแบบปลายๆของพายุยางินะฮะที่ทำให้ประเทศไทยของเราในบางพื้นที่
ค่ะ ค่ะ
โดยเฉพาะเหนือกับอีสานขอบประเทศเนี่ยนะฮะอาจจะมีฝนตกอยู่